ได้ไหมอ้วน เออไป เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว
อ้าวมองทางมาไกลๆเออบิดมากันเนี่ย เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา กลางถนนเลยครับ กลางมาเลย ยาวยาวมา
เอา บิดไปดิเลี้ยวนิดนึงเลี้ยวนิดนึงลูก
ฟัง
เลี้ยว
จับจับ เนี่ยจับอย่างนี้แล้วก็ปล่อยนี่ดีๆเห็นไหมเลี้ยวไปไม่ใช่ปล่อยไม่ต้องไปปล่อยหรอก
กลัวกลัวเห็นน้องล้มกลัว
ไป
อืม ไปดิ เออเออไป อ่ะน้อยมาน้อยมา น้อยมา เฮ้ยไปบอกป้าป้าเด้อว่าหนูซิ่งบอกเงี้ยหนูซิ่งไปหน่อยเด้อ
ไปไปเข้ายา ไปสองรอบไหม
ไปไปไปลุงให้แล้วไป <laughs> ไป รอเครื่องบินใช่ไหมลูก โอ้ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ ไม่หันหน้ามา
ไปนู่น
<laughs> มา เออนี่ไงนี่แขกนี่มารับแขกกันลูก มารับแขกอันหนึ่งสองสามลูกแชะอันหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม อ่ะ หืม วันนี้เด็กเรียนสนุกไหม สนุกไหมคะ
แม่เห็นรถตัวรักอยู่นู้น
ฮะ
อันนั้นมันเจ็ตหรือเปล่าแม่
ฮะ หรือเปล่า
พ่อนั่นน่ะพ่อใหญ่
เออ
เจ็ตหรือเปล่า